ให้มึง
ว่าไง
กูไปตบช็อปอินมาได้สามคน
เอ้ยจริงเหรอ
ใช่
ตบสามคนเลยเหรอ
yes ใช่ใช่
เก่งเหรอ
อินแม่งไม่ได้เจ๋งที่อะไรหรอกแม่งดีมีดีแค่คนอะแค่นี้แหละ
กาก
ใช่รู้ป่ะกูใช้อะไรตบมัน
ใช้อะไรวะ
กูใช้มีดผ่าแตงบ้านกูเฮียขโมยแม่มา
เลือดออก เลือดออกวะ
ตายอะแค่นี้แหละ
อุ้ย
เฮ้ย พวกมึง ทำเด็กปีหนึ่งกูเหรอวะ
ใช่ใช่
พูดนี้ก็สวย มึงกล้าทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ใช่กูนี่แหละจะเป็นกับเด็กปีหนึ่งเหรอวะตายสามคนอะ อ่ะ มึงจะเป็นกับเด็กปีหนึ่งเหรอวะ คิดว่าเจ๋งเหรอวะมาสองคนอะเรายังจะพาแตงกูเหรอ
เข้ามาดิวะ
ก็มาดิวะ
เฮีย จำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งประชาชื่นเว้ย
ทำน้องปีหนึ่งกูเหรอฮะ
วัดด้วยนะเว้ย
ทำน้องปีหนึ่งกู
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ข้าวมากวะ
เอ้ย
เอ้ย เอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ยเป็นไรไหมเพื่อน กูหนีก่อนนะ
เฮ้ย มึงจะไปไหนวะ
ตัดมึงจะไปไหน
ทำไมวะ
มึงคนเดียวแล้ว
คนเดียวกูก็สู้เว้ย เอ้ย
เอ้ย
เป็นไรไหมเพื่อน กลับโรงเรียนกันดีกว่าว่ะเดี๋ยวตำรวจมา ลุกขึ้นลุกขึ้นมาเร็ว วิ่งวิ่ง
มีเหตุวัยรุ่นฟันกันตายหน้าร้านโอเลี้ยง ช่วยมาดูด้วย